สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตกดินโอ้ยท้องฟ้าสวยโอ้ยดู ดู ดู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  โอ้ย โอ้น่ารักมากเลย ลูกนกเป็ดน้ำนะคะ น่ารัก แม่ แม่ก็เดินขึ้นมาด้วย ดูสิ แม่ก็เดินขึ้นมาหานั่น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  แม่ก็ เดินขึ้นมาหาทำไมอ่ะ หายากนะเนี่ยเดินขึ้นมาทำไมคะ เดินขึ้นมาทำไมคะ โอ้เดินขึ้นมาหาด้วย สงสัยเขาจะมาทำลูกเขาอะ ไม่เคยเห็นจากการเขาขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ฮัลโหล มาม่า take care นะคะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรนะ เห็นปุ๊บเดินขึ้นมาเลยอ่ะ ดูดูดู มาม่าไปดูลูกไหม โอ้ ดูแล้วลูกออกลูกแล้วอะ นั่นน่ะ น้องออกนะคะน่ะไปไหนแล้วตัวนึงอ่ะ ไม่ไม่เห็นนะคะไม่เห็นแล้วว่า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 มีว่ามีลูกนกอ่ะ เมื่อกี้จะถ่ายแค่ว่าจะถ่ายจะถ่ายเพื่อนเอจะถ่ายนกที่อยู่ในรังนู่นน่ะ เห็นแค่อยู่ในรังนะคะน่ะ น่ะ ไม่ไม่เห็น ไม่เห็นตัวนี้ไม่เห็นมีลูก ก็เลยโอ้ ว่าดวงตะวันกำลังจะตกดินถ่ายดวงตะวันก่อนอ้าวไปไปมามา เห็นแม่นก มีลูกสองตัวอ้าวตกใจหมดเลยอ่ะ แล้วก็แม่นกก็เดินขึ้นมาหาด้วย ลูกเขาอ่ะ น่ารักมากเลยโอ้โห โอ้โหดูดูดูป้อนลูกด้วย ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก แสดงว่าออกไข่มาวันนี้เลยนะคะเนี่ยออกอ่ะ แม่สอนเขาว่ายน้ำหากินแล้วก็รอดแน่เลย แล้วก็เดินขึ้นมาหาด้วยอ่ะเมื่อกี้ นู่นอีกตัวอยู่นู่น นู่นฝั่งนู้นนู้นมาหากันแล้ว น่ารักมาก นู่น เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะที่แม่นกเขาเดินขึ้นมาหาเขากลัวไปทำอะไรลูกเขาหรือเปล่าหรือว่ายังไงนึกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ย ไม่เคยเจออะไรแม่นกเดินมาหาถึงถึงตัวถึงตัวขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โหขอให้เลี้ยงง่ายๆโตไวนะขอให้ปลอดภัยนะคะ โอ้น่ารักอ่ะ เนี่ย ตอนแรกอะจะมา เห็นอยู่ในรังจะมาถ่ายไม่คิดว่าจะมาเจอ แม่ลูกอ่อนมีลูก มีลูกนกน้อยๆน่ารักมาก อันนี้สงสัยฟักไข่อยู่ค่ะ นั่งกันหมดแล้วนะคะเนี่ยดูเขาไม่ได้กลัวอะไรเลยนะ มันรู้สึกอัศจรรย์ใจมากอะสงสัยเขาให้โชคให้ลาภ เราก็ไม่ได้ทำอะไร ถ้าเลี้ยงง่ายๆโตไวๆรอดจาก อันตรายนะคะ โอ้นู่นรังเขาอยู่นู่น นู่นน่ะ นู่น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  โอ้โห รังเขาอยู่นู่นค่ะออกไปแล้วค่ะ โอ้นอนกดลูกละ ไปขึ้นไปบนรังลูกขึ้นไปบนรัง แสดงว่าเพิ่งออกมาวันนี้ออกจากไข่มาวันนี้ รังนะคะ นะคะที่มารับชมให้กำลังใจขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ นู่นปีนขึ้นแล้ว ปีนขึ้นแล้วปีนขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้ มาม่าช่วยลูกแล้วขึ้นขึ้นเอาใจช่วยขึ้นขึ้นว้าว ขึ้นแล้ว โอ้ น่ารักมากอ่ะ เห็นธรรมชาติแบบนี้เราก็ชื่นใจนะคะ อยากจะ ถ่ายมาให้พี่ให้น้องได้ชม น่ะตรงนั้นก็กำลังฟักไหนไปไหนละ อืม ได้เจออะไรแบบเนี้ย ทำให้แบบจิตใจเราฟูใจฟู ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ